ไฟฟ้าน้ำประปานะครับถนนในโครงการกว้าง เก้า เมตรด้วยกันนะครับพร้อมไฟสองทางตอนกลางคืนนะครับที่เป็นไฮไลท์ยิ่งกว่าไฮไลท์ก็คือโฉนดพร้อมโอนทุกแปลงนะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หกพันหนึ่งร้อย บาท จนถึง หกพันสามร้อย บาทต่อตารางวานะครับ สวัสดีครับพบกับผมมาร์คนะครับที่ YouTube Channel ของ Landmark Facebook Landmark เช่นเดียวกันนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และก็กดแชร์ที่ YouTube นะครับและอย่าลืมไปกด Follow ที่ Facebook ด้วยเช่นกันนะครับท่านจะไม่พลาดข้อมูลดีๆจากทางช่องของเรานะครับวันนี้ผมอยากจะพาทุกท่านเข้ามาโครงการอีกโครงการหนึ่งของทาง Landmark นะครับที่ชื่อว่า The Hill สองนะครับตั้งอยู่ที่ตำบลพรหมณีอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะครับถือว่าเป็นอีกโครงการหนึ่งนะครับที่มีความสมบูรณ์แบบมากๆนะครับเพราะเนื่องจากว่าไฟฟ้าน้ำประปานะครับถนนในโครงการกว้าง เก้า เมตรด้วยกันนะครับพร้อมไฟสองทางตอนกลางคืนนะครับที่เป็นไฮไลท์ยิ่งกว่าไฮไลท์ก็คือโฉนดพร้อมโอนทุกแปลงนะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หกพันหนึ่งร้อย บาท จนถึง หกพันสามร้อย บาทต่อตารางวานะครับถือว่าเป็นโครงการหนึ่งนะครับที่เดินทางสะดวกมากๆนะครับเพราะเนื่องจากว่าห่างจากกรุงเทพเพียงแค่ หนึ่ง ชั่วโมงเศษนะครับห่างจากโรงเรียนนายร้อยจปรเพียงแค่ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผมและก็ที่สำคัญเลยนะครับโครงการเรามีความเป็นส่วนตัวสูงมากๆนะครับตั้งอยู่ติดกับถนนคอนกรีตการเดินทางสะดวกมากๆครับห่างจากอำเภอเมืองเพียงแค่ เก้า กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผมอยากจะพาทุกคนเข้าไปดูโครงการ The Hill สอง นะครับว่าโครงการเราเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวตามผมมานะครับ ที่โครงการ The Hill สอง นะครับเป็นโครงการที่ดินแบ่งแปลงมีทั้งหมดอยู่ สิบสาม แปลงนะครับตั้งอยู่ที่ตำบลพรหมณีอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะครับเป็นแปลงที่มีความสวยงามมากๆนะครับเนื่องจากว่าตัวแปลงนี้ตั้งอยู่ใกล้กับเขาชะโงกโรงเรียนนายร้อยจปรเพียงแค่ สอง กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผมแล้วก็การเดินทางก็สะดวกมากๆครับเราอยู่ห่างจากกรุงเทพเพียงแค่หนึ่งชั่วโมงเศษๆนะครับจนถึงหน้าแปลงของเรานะครับแน่นอนแล้วครับอย่างที่ท่านเห็นนะครับถนนในโครงการนะครับผมระวางหินคลุกไปแล้วนะครับถนนในโครงการกว้างทั้งหมด แปด เมตรนะครับแล้วก็จะมีรั้วคอกม้านะครับในแต่ละแปลงนะครับน้ำประปาไฟฟ้าพร้อมนะครับที่สำคัญนะครับอยู่ไม่ห่างจากตัวเมืองของจังหวัดนครนายกนะครับเพียงแค่ เก้า กิโลเมตรเท่านั้นนะครับตัวแปลงนี้มีความพิเศษนะครับแตกต่างจากที่ดินแปลงอื่นตรงที่ว่ามีความเป็นส่วนตัวค่อนข้างสูงนะครับและก็แบ่งออกเป็นทั้งหมดนะครับอยู่ สาม ส่วนด้วยกันนะครับผมส่วนแปลงฝั่ง C ที่อยู่ซ้ายมือของผมนะครับหันหน้าไปทางทิศตะวันตกนะครับส่วนแปลงฝั่ง D ที่อยู่ขวามือของผมฝั่งนี้นะครับหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับและก็อยู่ด้านหน้าของผมอีก สี่ แปลงนะครับฝั่งด้านหน้าของผมฝั่งนี้ฝั่ง E นะครับด้านท้ายของแปลงนะครับจะอยู่ติดกับบ่อน้ำและก็หันหน้าไปหาเขาชะโงกและก็ทิวเขาใหญ่ที่อยู่ด้านหลังนะ แน่นอนครับบรรยากาศที่นี่นะครับถือว่าเป็นบรรยากาศที่ดีมากๆ เพราะเนื่องจากว่าจุดที่ตั้งของตัวโครงการเนี่ยจะตั้งอยู่บนเนินสูงสุดของเนินพรหมณีนะครับเวลาเรายืนอยู่ที่ตัวแปลงนะครับเราจะสามารถเห็นเขาชะโงกหรือว่าโรงเรียนนายร้อยจปรนะครับตัวภูเขานะครับครึ่งหนึ่งของภูเขานั้นหมายความว่าจุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับสูงกว่าระดับน้ำทะเลอยู่ประมาณสัก ยี่สิบเก้า เมตรด้วยกันนะครับผมทำให้ความเป็นส่วนตัวค่อนข้างสูงและที่สำคัญน้ำไม่ท่วมด้วยนะครับผมอยากจะเรียนเชิญนะครับสำหรับท่านไหนนะครับที่ต้องการที่ดินนะครับที่อยู่ใกล้สาธารณูปโภคที่ดีที่สุดอีกแห่งหนึ่งนะครับมีถนนอยู่ด้านหน้าของโครงการนะครับโครงการนี้เป็นโครงการที่สองนะครับแต่โครงการแรกเนี่ยตัวถนนนะครับจะกว้างอยู่ เก้า เมตรด้วยกันนะครับแต่โครงการสองตัวถนนจะกว้างอยู่ แปด เมตรด้วยกันนะครับผมจะพาทุกคนเข้าไปดูนะครับว่าแต่ละแปลงนะครับผมมีความแตกต่างกันยังไง ฝั่ง C ฝั่งนี้นะครับแบ่งออก ห้า แปลงด้วยกันนะครับแปลงที่ผมยืนอยู่ตรงนี้จะเป็นแปลงแรกนะครับเขาเรียกว่าแปลง ซี หนึ่ง นะครับตัวแปลง ซี หนึ่ง นี้นะครับจะเป็นแปลงที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของโครงการนะครับก็คือขนาด หนึ่ง ไร่กับ หกสิบ ตารางวานะครับหน้ากว้างของตัวแปลงจะอยู่ประมาณสัก สามสิบ เมตรนะครับส่วนความลึก ห้าสิบ กว่าเมตรด้วยกันนะครับเป็นขนาดโดยประมาณนะครับส่วนที่อยู่ถัดไปนะครับสามแปลงจะมีขนาดของแปลงอยู่ที่ สองร้อยสามสิบ ตารางวานะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าแปลง สองร้อยสามสิบ ตารางวาเป็นยังไงเดี๋ยวตามผมมานะครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่ด้านหน้าของแปลงที่มีขนาด สองร้อยสามสิบ ตารางวานะครับก็คือแปลง ซี สอง ซี สาม และก็ ซี สี่ นะครับจะสังเกตได้ว่าด้านหน้าแปลงของตัวแต่ละแปลงนะครับจะมีรั้วคอกม้าที่เป็นตัว T แบ่งอยู่นะครับแต่ละแปลงนะครับส่วนด้านหน้าของตัวประตูเนี่ยนะครับจะมีระยะอยู่ประมาณ สิบ กว่าเมตรด้วยกันนะครับแปลงนี้ถือว่าเป็นแปลงที่ดีอีกแปลงหนึ่งนะครับเพราะว่าอยู่ใกล้กับตัวภูเขามากๆนะครับผมทุกแปลงในโครงการสามารถมองเห็นวิวเขาชะโงกและก็ทิวเขาใหญ่ได้อย่างชัดเจนนะครับท่านสามารถสร้างบ้านหันหน้าไปทางทิศเหนือนะครับที่เป็นฝั่งของเขาชะโงกได้นะครับผมต่อมานะครับผมอยากจะพาทุกคนเข้ามาดูแปลงที่แปลเป็นแปลงดีนะครับแปลงดีมีทั้งหมดอยู่ทั้งหมดอยู่ห้าแปลงนะครับแปลงดีเนี่ยจะมีขนาดที่แตกต่างกับแปลง C นะครับแต่ข้อดีของแปลงดีเนี่ยครับจะเป็นแปลงที่หันหน้าไปทางทิศตะวันออกเลยนะครับส่วนฝั่งด้านซ้ายของตัวแปลงนะครับทะแยงมุมประมาณสัก ยี่สิบ องศาเนี่ยจะเป็นเขาชะโงกและก็ทิวเขาใหญ่นะครับทุกแปลงของที่ดินแปลงนี้จะสามารถมองเห็นวิวเขาใหญ่และก็เขาชะโงกได้อย่างชัดเจนนะครับแต่ละแปลงของแปลงที่อยู่ในฝั่งของเป็นฝั่งดีนะครับขนาดแปลงจะอยู่ที่ สองร้อยสาม ตารางวานะครับ ยกเว้นแปลงที่เป็นแปลง ดี หนึ่ง นะครับจะมีขนาดที่ใหญ่กว่าแปลงอื่นก็คือ สองร้อยหก ตารางวานะครับถือว่าเป็นอีกแปลงนะครับที่มีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามมากๆนะครับผมลูกค้าหลายท่านนะครับจะชอบแปลงฝั่งดีเพราะว่าด้านหน้าของตัวบ้านสามารถกำหนดหันหน้าไปยังภูเขาได้อย่างชัดเจนนะครับต่อไปนะครับผมจะพาทุกคนเข้ามาดูนะครับแปลงที่เป็นแปลง E นะครับถือว่าเป็นอีกแปลงหนึ่งที่เป็นแปลงไฮไลท์เลยนะครับ ผมพาทุกคนเข้ามาอยู่ที่แปลง E นะครับแปลง E จะเป็นอีกแปลงหนึ่งที่เป็นไฮไลท์เลยนะครับเพราะว่าแปลง E แปลงนี้นะครับจะหันหน้าไปทางทิศเหนือนะครับซึ่งเป็นทิศที่เป็นที่ตั้งของเขาชะโงกและก็ทิวเขาใหญ่นะครับทำให้แปลงนี้มีความโดดเด่นและก็แตกต่างจากแปลงอื่นๆนะครับผมและก็เป็นแปลงที่อยู่ติดกับบ่อน้ำอยู่ด้านหลังของตัวแปลงนะครับบ่อน้ำขนาด ห้า ไร่นะครับทุกแปลงทั้งสี่แปลงของแปลง E นะครับจะอยู่ติดกับบ่อน้ำนะครับและขนาดแปลงอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ตารางวานะครับผมและก็ตัวสุดท้ายนะครับก็คือแปลง อี หนึ่ง นะครับจะมีขนาดที่เล็กที่สุดก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบ ตารางวานะครับแต่ไม่ว่าจะเป็นแปลงไหนในโครงการนี้นะครับสามารถมองเห็นวิวเขาได้อย่างชัดเจนนะครับที่สำคัญนะครับลมโกรกมากๆมีความเป็นส่วนตัวมากๆนะครับสำหรับท่านไหนนะครับที่กำลังจะมองหาที่ดินอยู่ที่จังหวัดนครนายกนะครับและก็เดินทางไม่ไกลนะครับและก็ที่ตั้งของโครงการมีความปลอดภัยนะครับผมและก็ไม่เปลี่ยวนะครับการเดินทางสะดวกนะครับการเดินทางของเราเดินทางบนถนนคอนกรีตจนถึงหน้าแปลงนะครับและโครงการนี้ก็จะเป็นอีกโครงการหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะแนะนำและก็อยากจะเชิญชวนนะครับถ้าหากท่านไหนที่กำลังจะมองหาที่ดินและกำลังจะตัดสินใจซื้อที่ดินแปลงอื่นนะครับผมอยากจะให้ท่านเปิดโอกาสนะครับให้กับโครงการเราได้นำเสนอความเป็นตัวตนนะครับและก็ความเป็นเอกลักษณ์ผมเชื่อว่าท่านจะรู้สึกชอบอย่างที่ผมชอบนะครับถ้าสมมติท่านไหนที่สนใจนะครับติดต่อผมที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง เก้า ห้า ห้า หก เก้า สาม นะครับผมและทีมงาน Land's Mark ทุกคนนะครับจะรอต้อนรับท่านอยู่ที่แปลงนะครับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์และก็กดแชร์กันนะครับผมขอบคุณนะครับที่ติดตามวันนี้สวัสดีครับ